บ่นไปเป็นอะไรมากมาย ใจอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรต
เราจะจับเวลานะคะ ใครที่กระดุกกระดิกนะคะใครจะเป็นผู้โชคดีคนแรก ชื่ออะไรคะ เจอ
เช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เช็คไม่มีอะไร เลิกหลับเลิกใจ กิริยาทั่วไป ที่คนสนใจ ได้โปรดเข้าใจ
ชื่ออะไรคะ
เฮ้ย
นิ่งมากสุดยอด มีแฟนหรือยังคะ
โอ้สุดยอดมากเลย
ใครเอาร้อยยกมือขึ้น ไม่มีใครได้รางวัลเลย อ้าวเก่งทุกคนค่ะ music ค่ะ
ใส่ไปเดินช็อปเที่ยวห้างบางแห่งหลังแห่งนี้เนาะทุกคนรู้จัก เที่ยวกันสนุกตา ก็มีแต่เธอนี่แหละช็อป
อายุเท่าไหร่แล้วคะ มีแฟนยัง จีบได้เปล่า นิ่งค่ะ นิ่งนิ่งอยู่ในโหมดนิ่งค่ะ โอ้โห แมนมากเลยค่ะ
ไม่เท่งเลยอ่ะไม่เท่งเลยค่ะ
โอ้โห น้องเขาสุดโอ้จะรอ ไหนไปหาตัวเล็กดีกว่า เอ้า
ตัวเล็กเลย
ไม่เป็นไรค่ะ เก่งทุกคนค่ะรอบต่อไปเลยค่ะ
รอบต่อไปเลย
แค่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เต้นต่อไปค่ะ
เป็นอะไรมากมายละเนี่ย จะมาอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิไม่มีอะไร เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้ง
เฮ้ย
ใครอยากได้รางวัลใครยกมือขึ้นค่ะ
ใครอยากได้
ใครอยากได้รางวัลใครยกมือขึ้นค่ะ
ตลอดเลยตลอดเลยจุดนี้
ยังนิ่งๆยังนิ่งๆ เก่งกันทุกคนค่ะ
มา
มารับรางวัลได้เลยค่ะเก่งมาก ใจเย็นนะคะทุกคน แบบว่าพี่ก็ตั้งตัวแบบไม่ทันเลยกัน น้องๆหาผมใส่พี่เลยอ่ะ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ได้ได้ได้
นี่เรื่องที่มัน